พร้อม พร้อม
เจ้าหน้าที่พิเศษฟาวเลอร์มีธุระอะไรเหรอ
จะอะไรเล่าพวกคอนไง จูสาเอาอาวุธหนักไล่ยิงมันแต่ฉันก็ยังโดนพวกมันสอยร่วงอยู่ดี
<laughs> อีกแล้วเหรอ
คราวนี้พวกมันพุ่งเป้ามาที่ดิงกัสนะสิ
อะไรเหรอ
มันคือระบบนิวเคลียร์พลวัตยังไงเล่าหรือเรียกว่าดิงกัส มันเป็นแหล่งพลังงานรุ่นต้นแบบฉันกำลังขนเอาไปทดสอบอยู่
พูดเป็นเล่นไปได้ Starscream จะอยากได้เทคโนโลยีดึกดำบรรพ์ไปเพื่ออะไรกันล่ะ
ฉันขอเดาว่าอยากได้เอาไปสร้างอาวุธดึกดำบรรพ์อานุภาพทำลายล้างสูงถ้าอีหนูนี่ระเบิดแล้วก็กัมมันตภาพรังสีข้างในจะกระจายถึง4รัฐนะ
แล้วเจ้าหน้าที่ฟาวเลอร์บอกไหมฮะว่าตอนนี้อยู่รัฐอะไร
ตอนนี้ฉันเป็นเป้านิ่งพรามฉันอยากให้นายเปิดสะพานแล้วก็ส่งดิงกัสไปจุดหมายของมันก่อนคอนจะรู้ว่าฉันอยู่นี่
เราคิดว่าการส่งอุปกรณ์ที่ไม่เสถียรผ่านสะพานพิภพนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำถ้าหากว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นระหว่างการส่งผ่านแล้วก็กัมมันตภาพรังสีที่เจ้าบอกอาจจะยิ่งกระจายเพราะว่าพายุสะพานพิภพสร้างความเสียหายทั้ง50รัฐ หรือยิ่งกว่านั้น
แล้วมีความคิดอื่นมั่งไหมล่ะ
ไม่ต้องเจ้าหน้าที่ฟาวเลอร์เดี๋ยวเราจะเป็นคนขับเอง
แบบนี้นั่งก้นรากงอกแน่
ออโตบอท หน้าเดิน
เราล็อกพิกัดของท่านได้แล้วออปติมัส ดูจากความยุ่งยากแล้วท่านจะไปถึงจุดส่งของตอนพระอาทิตย์ตกนะ
ถอยไปตะแก่
เจ้าหน้าที่ฟาวเลอร์คนดีๆใครเขาบีบแตรไล่คนอื่นกัน
อ๋ออย่าบอกนะว่านายเป็นครูสอนขับรถด้วยเนี่ย
มันกำลังขนของด้วยรถพลเรือนไร้การคุ้มกัน ส่งหน่วยภาคพื้นดินเข้าไป
รู้ไหม นายช่วยฉันได้เยอะมากเลยพราม
เราก็ดีใจที่ได้ช่วยเจ้า
แต่ฉันก็ไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากนายหรอกนะถ้านายกับคอนยังคงรบกันอยู่ที่กาแล็กซี่ของนายนะ
นี่เจ้าจะบอกว่าก่อนที่พวกเรามาถึงที่นี่โลกของเจ้าไม่มีความชั่วร้าย
ก็ มันก็มี ความชั่วร้ายแบบอื่นเปิดวิทยุหน่อยเถอะฉันฟังเสียงนายแล้วก็นึกถึงพวกภาคสารคดีเลย ไอ้นั่นแหละ คอนที่ยิงฉันน่ะ มันชื่ออะไรวิงนัทดิงแบทสกายกายเหรอ
ขอให้ระวังหลังด้วย ไม่ได้ใช้กำปั้นแล้วข้ารู้สึกอึดอัดชอบกลนะบอส
ขอให้ใช้โหมดยานพาหนะต่อไปจนกว่าจะถึงคราวจำเป็นเท่านั้น
นี่พวกคอนแห่กันมาหมดเลยนะ
อะไรนะข้าจับสัญญาณไม่ได้เลย พวกมันต้องพัฒนาเทคโนโลยีล่องหนขึ้นมาแน่ๆ
จอดรถซะ
เอาแล้วไงเป็นเงี้ย
ผู้โจมตีเราไม่ใช่ดีเซปติคอน พวกเขาเป็นมนุษย์
มนุษย์เหรอ
อะไรกันมาซ่ากับหุ่นแล้วเหรอเดี๋ยวก็สวยหรอก
ทุกท่าน ดับเครื่องมันให้ได้
ไอ้พวกนี้เป็นใครกันเนี่ย
ออโตบอทขอให้ปลอมตัวต่อไป และใช้กำลังน้อยที่สุดแค่ปลดอาวุธเท่านั้น
ขับแบบนี้มันไม่ใช่พลเรือนแล้วล่ะ
ขอรับลมหน่อยเถอะ ครับเบี่ยงขวา แกต้องบอกทุกอย่างที่ฉันอยากรู้มาให้หมด
หวังว่าคงจะดูแลดิงกัสดีกว่าคนที่เพิ่งตกรถไปเมื่อกี้นะ
นี่เจ้าหน้าที่พิเศษวิลเลียมฟาวเลอร์ระบุตัวตนมาซะ
ฉันคือไซรัส แต่จะบอกเรื่องใหญ่ให้รู้เอาไว้ เราคือเมก จะเตือนไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะแย่งอุปกรณ์ของนายมาเองถึงแม้อาจจะมีคนบาดเจ็บก็ตาม
ยังงั้นเหรอบอกหน่อยสิไซ ว่าตอนนี้ในตลาดมืดเขาให้ราคาดิงกัสเท่าไหร่
ทำไมถึงคิดว่าเราจะเอาไปขายล่ะเจ้าหน้าที่ฟาวเลอร์ สงครามกำลังก่อตัวระหว่างผู้จัดระเบียบโลกใหม่ กับใหม่กว่า ผู้ชนะ จะได้ครอบครองอาวุธที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดไป
นี่ไซ แกคิดว่าพวกเม็กนี่ล้ำสมัยที่สุดแล้วเหรอ
คนขับไม่ใช่พลเรือนแน่นอน
ไปก่อนนะไซ
เจ้าหน้าที่ฟาวเลอร์อย่าได้ประเมินไซรัสต่ำเกินไป เมกาทรอนเองก็มีความคิดแบบนี้แหละตอนนี้จะทำให้ไซเบอร์ทรอนกลายเป็นสนามรบ จนดาวเคราะห์พินาศหมด
ออปติมัสเตรียมตัวใช้แผน2นะ มุ่งหน้าลงใต้อีก5ไมล์เดี๋ยวก็ถึงจุดหมายแล้ว มุ่งหน้าลงใต้อีก5ไมล์เดี๋ยวก็ถึงจุดหมายแล้ว
อ๋อตอนนี้พวกออโตบอทออกมาจากฐานของพวกมันแล้วอย่างนั้นแหละดูเหมือนมีงานอะไรสักอย่างด้วยซึ่งแปลว่ามันไม่ทันระวังพวกเราแน่นอน ตามหามันแล้วจัดการซะ
ขอรับลอร์ดสตาร์ครีม
<laughs>
จุดหมายของเราอยู่นั่นไง
ออโตบอท ตั้งขบวนชิดกันไว้
กลยุทธ์ผิดพลาดเพราะมีทางออกทางเดียว
กำลังสนับสนุนเหรอของเราหรือของมัน
ออปติมัสมีคนมาหาแล้ว
ทหารยิงพวกเดียวกันเองอย่างนั้นเหรอ
ท่านครับดิงกัส ท่านครับ ไม่พบกัมมันตภาพรังสีรั่วไหลดิงกัสยังไม่ระเบิดครับ
ใช่ ยังไม่ระเบิด
เจ้าหน้าที่ฟาวเลอร์ถ้าหากว่าพวกเราอยากจะรอดชีวิตไปให้ได้ มันก็ถึงเวลาจำเป็นที่จะต้องเปิดเผยตัวจริงของพวกเราแล้ว
งั้นข่าวลือก็เป็นจริงสิเทคโนโลยีมีชีวิตอยู่ต่อหน้าเราแล้ว ถึงจะอยู่ได้อีกไม่นานก็เถอะนะ
รออยู่ที่นี่นะ
แน่นอน
อุตส่าห์ขับรถมาตั้งไกลพอได้ลงมาจากรถก็ค่อยยังชั่วหน่อยได้ยืดขาบ้างแล้วก็เตะไอ้ตัวกวนใจซะ
เฮ้ย
ท่านครับ ถ้าดิงกัสไม่ได้อยู่บนรถบรรทุก
ใช่ นั่นแหละ เจ้าหน้าที่ฟาวเลอร์ ชีวิตของนายท่ามกลางยักษ์ใหญ่น่าสนใจมากเลยนะ
ก็ลงมาสิ เดี๋ยวจะแนะนำให้รู้จัก
ไว้ตอนเหมาะๆเถอะ แต่ตอนนี้เรื่องที่ฉันสนใจมากกว่าก็คือดิงกัสหายไปอย่างไร้ร่องรอยได้ยังไงกัน งั้นขอตัวก่อนนะ เพราะฉันต้องไปขึ้นรถไฟนะ
ลาม ไซรัสมันรู้เรื่องแผนสองแล้ว
รับทราบแล้ว
พร้อม นายได้ยินฉันหรือเปล่า พร้อม
ออปติมัสว่างแล้ว
พวกแม็กต้องเอาดิงกัสไปแน่ เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
หมายถึงพวกแผนสามน่ะเหรอ
โอเค รีบคิดเข้าสิ ถ้าแม็กอยากได้ดิงกัส พวกมันก็ต้องขึ้นรถไฟ
งั้นเราต้องขึ้นรถไฟก่อน แล้วก็เปิดฉากมนุษย์ต่อยหน้ากันตัวต่อตัว
ข้าว่าอย่าดีกว่านะ
ใช่ หาเรื่องตายเปล่าๆนะ
นี่เดี๋ยวอเมริกาก็พังทั้งประเทศหรอกนะ ชีวิตคนอยู่ในอันตราย
ใช่ ชีวิตเจ้าไง ไม่ใช่แค่เจ้าอยากให้ข้าส่งขึ้นสะพานออกไปนอกโลกเท่านั้น แต่จะส่งขึ้นรถไฟที่วิ่งร้อยกว่าด้วยเหรอ นับไม่ถูกเลยว่ามันจะผิดพลาดตรงไหนได้บ้าง บาดเจ็บจากอวัยวะบิดเบี้ยวแขนขาหัก โลหะละลาย อันหลังไม่นับก็ได้ ช่างมันเถอะข้าจะบอกว่าไม่มีทางที่จะล็อกตำแหน่งสะพานพิภพกับสิ่งที่วิ่งเร็วขนาดนั้นได้หรอกนะ
แล้วถ้าหากพวกเราสามารถหาพิกัดรถไฟได้ล่ะฮะ
ก็
ดับเครื่องมันซะ
เข้ามาแล้ว
ผมได้ยินแล้วฮะ ปรับมือถือให้เป็นวิทยุได้ผลจริงๆ
ครับพวกเม็กลงจอดรถโบกี้รถไฟแล้ว
ในอีก 20 วินาที พวกคุณจะเจอทางแยกแล้ว เตรียมตัวไว้นะ
เกิดอะไรขึ้น
แฮกเกอร์นะครับ อดีตแฮกเกอร์
อะไรนะ อ้าว
จำได้ไหมล่ะว่าข้าเคยพูดถึงเทคโนโลยีของโลกเอาไว้ว่ายังไงบ้าง
มีเวลาเท่าไหร่เนี่ย10 วิเหรอ
ราฟก็เงียบไปแล้วด้วย อยากโดนแม่จามไหมล่ะ ลงมาสิ
ตามนั้นเลย ท่านครับ
ถอยก่อน
ว้าว เราก็เก่งใช้ได้นะ
กฎข้อแรกของการรบอย่าปล่อยให้ศัตรูเอาของไปได้
ว้าว แรชเชตแม็กมันระเบิดรางรถไฟแล้ว คุณต้องดึงเราออกจากที่นี่รวมถึงทหารด้วย
ตอนนี้ข้อมูลของรถไฟหายไปหมดแล้ว ถ้าไม่ได้พิกัดข้าก็จะดึงเจ้ากลับมาไม่ได้ ออปติมัสจักกับมิโกะอยู่บนรถไฟและแม็กก็ระเบิดรางไปแล้วด้วยนะ
จะไปเดี๋ยวนี้ละ ซิ่งเต็มพิกัด
หรือจะกระโดดดี
นี่รถไฟวิ่ง100 กว่านะ
เธออยากกระแทกพื้นหรืออยากโดนระเบิดล่ะ
คิดยังไงถึงได้อาสามานะ
คราวหน้าเธอต้องพูดให้ดีกว่านี้เราถึงจะยอมเปลี่ยนใจไม่มานะ
คราวหน้าล่ะ
ถ้าไปอยู่โบกี้ท้ายๆเราอาจจะมีเวลาเพิ่มขึ้นอีกหน่อยว่าไหม
มิโกะ อย่างน้อย เราก็มาด้วยกันนะ
แรฟนี่เรื่องสำคัญนะ ยกกีตาร์ฉันให้บัคเฮดด้วยล่ะ
อย่าเพิ่งอ่านพินัยกรรมเลยนะ
ออปติมัสอยู่ไหน
ก็ต้องไปขึ้นรถไฟนะสิ
ยอดมากผู้มาเยือน แต่เม็กยังได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านอยู่และเราจะหาทางยกระดับของตัวเองให้สูงกว่านี้ ถึงแม้เราต้องค้นดูข้างในว่าแกเคลื่อนไหวได้ยังไง ออปติมัส ตอนนี้ท่านกับเด็กๆปลอดภัยไหม
ปลอดภัยแรชเชต วิกฤตการผ่านพ้นแล้ว แต่โลกที่เราอยู่ตอนนี้แตกต่างจากที่เราเคยจินตนาการเอาไว้ โลกที่กำลังมีดีเซปติคอนของตัวเองก่อตัวขึ้นในร่างของมนุษย์